วันนี้ช่วงเช้านะคะ ไปเดินตลาด ต้นไม้ที่จตุจักรนะคะ ได้มาทั้งหมดเท่านี้นะคะ ทั้งหมด 690 บาท เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะว่า ได้ต้นอะไรมาบ้าง วันนี้ไปเดินตลาดนัดจตุจักรมานะคะ เป็นตลาดต้นไม้ ก็คือเดินไปถึงตั้งแต่ 7 โมงกว่าๆเกือบ 8 โมงอะค่ะ ก็มีคนขายของอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีคนเดินซื้อเรียบร้อยด้วย อันนี้จะเป็นต้นแรก ที่ได้ เขาขาย 3 ต้น100นะคะ 1 ต้น 40 บาท เขาคือคอนโดนางฟ้าค่ะ เราเลือกมากระถางนี้นะคะ 40 บาทเอง มี 2 ต้น อยู่ใน 1 กระถาง 40 บาทคุ้มมาก ไปก่อน แล้วก็ร้านที่ 2 เดินมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็มาเจอร้านนี้ ขายต้นละ 20 บาท ล้ม สักหน่อย อันนี้ชื่อว่าต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ สร้อยเงินสร้อยทองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ถามแม่ค้า ตอบแล้วแต่ว่าลืมจด นะคะ 20 บาท ก็สวยดีนะคะ ใบ ขอบแดง ถ้าใครรู้ก็รู้จักก็บอกนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้จักเขา ไม่รู้จักว่าน้องชื่ออะไรนะคะ แต่สวย โอเค ตรงนี้ แล้วก็ได้โฮย่า หัวใจโฮย่ามาอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็20 บาท คุ้มมาก บอกเลย ทีนี้ถัดมาก็เดินมา ก็เจอร้าน ที่เขาขายพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น กระถางด้วยนะคะ แล้วก็มีอันเนี้ยปักไว้ ขายตัวละ5 บาท ตัวละ5 บาท 10 ตัว แถม1ตัว น่ารักมาก แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะ คือถ้าเกิดใครอยากจะ ซื้อแบบว่าเป็นแพ็คแพ็คเลยอะ่ะ เขาขายแพ็คละ60 บาท น่าจะได้ หลายตัวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็คือจะได้เป็นแบบเดียวนะคะ อันนี้เราซื้อ ร้านนี้แล้ว แล้วเขาก็ น่ารักมากเลยค่ะ เขาให้น้ำเรามาด้วยนะ เขาให้น้ำเรามากิน นี่ นี่ นะคะ เจ้าของร้านเนี้ยเขาให้น้ำเรา แช่เย็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ ฟรีอันนี้เขาไม่คิดตังค์ น่ารักมาก เดี๋ยวจะไปอุดหนุนเขาอีก แล้วก็เดินถัดมา อันนี้เป็นต้นมะลิ ต้นมะลิ เป็นต้นไม้ที่ กินลูกได้นะคะ แล้วก็ ไม้เขาเนี่ย ก็เอามาทำเฟอร์นิเจอร์มาทำ คือเขาเป็นไม้เนื้อแข็งอะค่ะ เอามาทำบ้านทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะซื้อไปฝากแม่ ที่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามกลับบ้านนะคะ ก็อันเนี้ยซื้อไปฝากแม่ อันนี้ต้นละ250 ขอต่อเขาเหลือ230 บาท เราก็เดินไปด้านหน้าทางเข้านะคะ จะออกแล้ว แต่ว่าเดินย้อนกลับมา เห็นต้นนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับร้านที่ขาย ของเนี้ย ขายตัวเนี้ย ใกล้ๆกัน ร้านนี้คิดว่าเขาขายถูกมากเลยนะ อันเนี้ยอัญมณี ต้นอัญมณี 70 บาท ต้นตัวโตแล้วนะ ต้นโตแล้ว นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่ง อุ้ย เหมือนกับจะมี อะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นยอดอ่อนเขามั้ง นะคะ เพชรน้ำหนึ่ง สวย อันนี้เขาขาย 80 บาท ขอต่อเขา 70 เขาก็โอเคให้มา นะคะ 2 ต้นนี้ก็ 140 บาท โอเค แล้วก็ ถัดมาใกล้ๆกับร้านนี้เลยค่ะ อันนี้เขาขาย หลายราคา แต่ว่าเราก็เลือกมานะคะ ได้ ตัวนี้ แอสโตรไฟตัมมั้งคะ น่าจะใช่นะ 20 บาท เดี๋ยวขอถ่ายรูปอันนี้ไว้สักนิดนึง น่ารัก ก่อนจะแกะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นแมมขนนกนะคะ ชื่อเต็มๆ ไม่มั่นใจ ว่าชื่ออะไรเนาะ แกะดู ไม่สวยเลย ว้าย หก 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 นี่ 20 บาท 20 บาทนะ โอเค Astrophytum Astro ที่จตุจักรอ่ะเขาขายหลายราคามากเลย 30 บาท 40 บาท 300 500 เป็นพันก็มีนะคะ แต่ว่าเรางบน้อย <laughs> เราก็ซื้อแบบเล็กๆมาเลี้ยงดีกว่านี่นะคะ นี่ 20 บาท ได้กระถางได้ดินได้หิน โอ้ ถูกมาก โอเค สุดท้ายท้ายสุดร้านนี้เราชอบมากเลย จะอยู่ตรงทางเข้ามาเลยนะคะ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวา ไปทางขวามือค่ะ เอ้ย ไปทางซ้ายมือ อยู่ใกล้ๆกับโซนด้านหน้าเลย โอ้ย อันนี้เป็นแมมแม่ลูกดกด่างด้วย ไม่ใช่แมม ยิมโนแม่ลูกดกด่าง อุ้ยลูกเขาหักแล้ว ด่างสวยไหม นี่ติดลูกตรงนี้ละน่ารักมาก เดี๋ยวกะว่าจะไปซื้ออีกร้านนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ อะไรนะ ลูกชุบ กุหลาบหินลูกชุบ นี่ เรากะว่าจะเลี้ยงเขาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาใบเขาเนี่ยมาขยายพันธุ์นะคะ นี่ อันนี้ 50 บาท อันนี้ก็ 50 บาท ร้านนี้เป็น100เลย จ่ายไป100นะคะ โอเค จัดดีๆก่อน ให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เราเลือกมา นี่เป็นมะลินะคะ มะลิขนนกเอสโตร อันนี้เป็นกุหลาบหินลูกชุบ หัวใจโฮย่า โฮย่าหัวใจเลยนะคะ ก็เป็นต้นหนึ่งอันนี้ไม่รู้จัก อันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งกระถาง อันนี้ คอนโดนางฟ้า เกลียว เกลียวธรรมชาติ ก่อน40 บาทอันนี้คุ้มมาก ชอบมาก เพราะว่าไปดูในเน็ตน่ะ ต้นสูงกว่านี้แหละยาวกว่านี้ก็เขาขาย100อันนี้เราได้2ต้นเลย40 บาท แถมในกระถางด้วย เดี๋ยวก็เลี้ยงเขาให้โตก็พอใช้เวลาหน่อยนะคะไม่เป็นไรรอได้ อันนี้เพชรน้ำหนึ่ง ดูใบเขาสิ สวยมาก อุ้ย อันนี้อัญมณีนะคะ 70 บาท สวยมากเลยชอบมาก จบการรีวิวแค่นี้นะคะ